เรื่องราวจากพระคัมภีร์มอรมอน บทที่ 27 คอริโฮร์ มีชายชื่อคอริโฮเดินทางมายังเซราเฮมลา เขาไม่เชื่อในพระเยซู christ และสอนว่าสิ่งที่ศาสดาพูดเกี่ยวกับพระผู้ช่วยให้รอดนั้นไม่มีจริง คอริโฮบอกผู้คนว่าพวกเขาโง่ที่เชื่อว่าพระเยซู christ จะเสด็จมายังโลกและทรงทนทุกข์เพื่อบาปของพวกเขา เขากล่าวว่าผู้คนไม่อาจถูกลงโทษเนื่องจากบาปเพราะไม่มีชีวิตหลังความตาย มีหลายคนที่เชื่อคอริโฮและกลายเป็นคนชั่วร้าย คอริโฮพยายามสอนผู้คนของแอมันแต่พวกเขาไม่ยอมฟัง พวกเขาจับคอริโฮมัดและนำตัวไปหาแอมัน แอมันบังคับให้เขาออกไปเสียจากเมือง คอริโฮไปยังแผ่นดินกิเดียน แต่ผู้คนที่นั่นไม่ยอมฟังเขาเช่นกัน หัวหน้าผู้พิพากษาส่งตัวเขาไปให้แอลมา แอลมาถามคอริโฮว่าเขาเชื่อในพระผู้เป็นเจ้าหรือไม่ คอริโฮตอบว่าเขาไม่เชื่อ แอลมาแสดงประจักษ์พยานว่ามีพระผู้เป็นเจ้าและพระ christ จะเสด็จมา คอริโฮต้องการให้แอลมาแสดงสิ่งอัศจรรย์เพื่อพิสูจน์ว่ามีพระผู้เป็นเจ้า คอริโฮพูดว่าเขาจะเชื่อในพระผู้เป็นเจ้าถ้าเขาเห็นเครื่องหมายแห่งอำนาจของพระผู้เป็นเจ้า แอลมาบอกคอริโฮว่าเขาเคยเห็นเครื่องหมายแห่งอำนาจของพระผู้เป็นเจ้าหลายอย่างแล้วโดยผ่านพระคัมภีร์และประจักษ์พยานของศาสดาทุกท่าน แอลมากล่าวว่าโลกและทุกสรรพสิ่งรวมทั้งการเคลื่อนไหวของดาวพระเคราะห์บนท้องฟ้าก็เป็นเครื่องหมายว่ามีพระผู้เป็นเจ้าเช่นกัน คอริโฮยังคงปฏิเสธความเชื่อ แอลมาโศกเศร้าเพราะความชั่วร้ายของคอริโฮและเตือนเขาว่าจิตวิญญาณของเขาอาจจะถูกทำลาย คอริโฮยังคงต้องการเครื่องหมายที่พิสูจน์ว่ามีพระผู้เป็นเจ้า แอลมากล่าวว่าเครื่องหมายจากพระผู้เป็นเจ้าคือคอริโฮจะเป็นใบ้ หลังจากแอลมากล่าวดังนี้คอริโฮก็พูดอะไรไม่ได้อีก คอริโฮเขียนว่าเขารู้แล้วว่าเครื่องหมายนี้มาจากพระผู้เป็นเจ้าและเขารู้ตลอดมาว่าพระผู้เป็นเจ้ามีอยู่จริง เขาขอให้แอลมาสวดอ้อนวอนและถอนคำสาปแช่งนี้ แอลมารู้ว่าถ้าคอริโฮพูดได้เขาก็จะกล่าวเท็จต่อผู้คนอีก แอลมาจึงกล่าวว่าให้พระเจ้าทรงวินิจฉัยว่าคอริโฮสมควรจะพูดได้อีกหรือไม่ พระเจ้าไม่ทรงทำให้คอริโฮพูดได้อีก คอริโฮเข้าไปในบ้านโน้นออกบ้านนี้เพื่อขออาหาร หัวหน้าผู้พิพากษาส่งจดหมายไปทั่วแผ่นดินเพื่อแจ้งว่าเกิดอะไรขึ้นกับคอริโฮ ท่านบอกผู้คนที่เชื่อคอริโฮให้กลับใจ ผู้คนเหล่านั้นยอมกลับใจ คอริโฮไปอาศัยอยู่กับชาวโซรัม วันหนึ่งขณะที่เขาขอทานอยู่ เขาถูกชนและถูกเหยียบจนตาย